เอาละครับพร้อมเรียบร้อยเรือเข้าทุ่นเข้าที่ จะเป็นเที่ยวสุดท้ายหรือมีอีกหนึ่งเที่ยวลุ้นช่วยกันครับผู้ชม
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับเรือสองลำนี้ ผ่านการตกแต่งจากช่างแอร์จังหวัดอุบลหรือว่า ท่านอาจารย์ทองไทยจากบ้านทุกขุนใหญ่มาทั้งสองลำ สรุปแล้วเป็นเรือนายช่างเดียวกันครับคือช่างแอร์จากอุบลราชธานีหรือชื่อเข้าโรงเรียนว่านายบุญมาทองไทย
ถือว่าไม่ธรรมดาครับเป็นอู่ต่อเรือช่างแอร์ครับบุญมาทองไทย จากอุบลราชธานีครับ เป็นเรือคู่ชิงชนะเลิศดูสิว่าใครจะเป็นแชมป์ปีนี้เจ้าของถ้วยพระราชทานสนามพี่น้องท่าสะแบงเสรภูมิ
เอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับเป็นการชิงชนะเลิศรอบกลับสายน้ำ เที่ยวแรก ก็ จะเป็นเทพนรสิงห์ครับเป็นฝ่ายกำชัย
ใช่
มาดูเที่ยวนี้ตะขาบเพชร จะตีตื้นคืนมาได้หรือไม่ ถ้าตะขาบเพชรตีตื้นคืนมาได้ก็แสดงว่าเป็นหนังม้วนยาว
ใช่
ก็จะเป็นหนังที่ออกมาแล้ว
โอ้ มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละกันพี่น้องชาวเรือมาดูในเที่ยวนี้ก็รอบกลับสายน้ำของเรือคู่ชิงชนะเลิศด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีทรงเกียรติของสายน้ำใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวมาดูซิว่าเรือดีที่เป็นธรรมดามีน้ำว่าตะขาบเพชรพี่น้องจากอุบลราชธานีกำลังไล่ผลไล่พี่เทพนรสิงห์พี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดเกียรติจันนะว่าแล้วก็โยนยาวสาวดีพวกที่จีจากกระชากแรงแซงมาโอ้ต่อโหท่านท่านฝ่ายต่อไปสายน้ำจากกระสันซัดเสร็จกระโดดกระเด็นออกมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมเราจับตาดูกันดิโอ้โหยังสามารถจะดูไม่มีใครยกใครไม่มีใครลงแล้วก็สอดใส่มาโค้งที่ตะขาบเพชรก็ไม่เยอะตะขาบเป็นเทพนรสิงห์เด็กเก่งคนนี้ใส่มาเลยที่ตะตีตะขาบเพชรจะเยอะตะขาบเพชรจะเทพนรสิงห์เก่งโค้งที่ตรงนี้ตรงนี้มีตะขาบเป็นคนคอยใส่มาแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับบินมาเหนือน้ำไม่ธรรมดาแล้วแม่สิงในหัวคอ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 เอาละครับเริ่มสร้างเดินเดินดูว่าไผ่เป็นไผ่ใครใครไม่ธรรมดาแล้วจวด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 สุดท้ายก็
เรือ
เข้าเส้นชั
เข้าเส้นชั
ย
ย
ว่าแล้ว
ลำดับต่อไปนั้นเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือคู่ชิงชนะเลิศรอบกลับสายน้ำคณะกรรมการจากศาลไกรฟงครับดูแล้ว ตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงตะขาบเพชร
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เที่ยวที่สาม
ผมถึงบอกแล้วไงว่า จะมีเที่ยวที่สามหรือไม่สุดท้ายก็มีจริงๆนี่แหละครับเขาบอกว่าหนทางพิสูจน์มาคงคาพิสูจน์เรือเรือจะดีนั้นต้องมีฝีพายเก่ง ไม่ยำเกรงศัตรูคู่แข่งขัน แม้จะแข่งกันแต่เช้าจนเที่ยงวัน ก็ไม่หวั่นขั้นเกรงเกรงฝีพายด้วยความเคารพพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำครับเชิญครับนำเรือขึ้นสู่จุดปล่อยขอบคุณครับ